อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูระบบบ้านช่างกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครจะยังไม่ดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมจะมาทำระบบให้ดูนะครับแนวทางประยุกต์ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ยังไงให้ตอบโจทย์กับความต้องการของเรานะครับเพราะว่ามีหลายหลายครั้งหลายคำถามมากที่ถามเข้ามาว่าถ้าเราไม่อยากให้ ATS นะครับสลับไปมานะครับเมื่อระบบ Inverter เมื่อแบตอ่อนนะครับอาจจะใช้ระบบ ATS ภายนอกนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเครื่องไฮบริดสำเร็จรูปนะครับเมื่อแบตต่ำนะครับไฟแผงโซลาร์เซลล์ไม่มีระบบ ATS ภายในตัว Inverter ก็จะสลับไปใช้อของการไฟฟ้านะครับถ้าในกรณีเรามีการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับมีแนวทางมีวิธีไหมนะครับตอบได้เลยว่ามีนะครับมีหลายแนวทางมากด้วยแล้วผมก็ใช้อยู่นะครับอย่างที่ระบบที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับระบบที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือนะครับผม จะใช้ power supply นะครับในการจ่าย จ่ายไฟให้ Inverter นะครับแล้วก็ใช้ output ของ Inverter นี่แหละนะครับไปใช้โหลดทั้งบ้านนะครับ ในตอนที่แบตอ่อนนะครับถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับ ATS สลับ ATS สลับไปใช้การไฟฟ้าเลยไม่ง่ายกว่าหรอนะครับแต่ปัญหาก็คือไฟบ้านมันตกนะครับ ไฟการไฟฟ้าของที่บ้านมันตกจะเห็นได้ว่าเนี่ยแรงดันมันต่ำมากๆนะครับระดับบางทีไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เอ ซี การไฟฟ้าแถวบ้านมันก็เลยเจอปัญหาว่าเมื่อ ATS สลับไปใช้ไฟการไฟฟ้าเนี่ยไฟที่บ้านมันอ่อนมากๆนะครับทำให้บางทีก็ไม่ค่อย สะดวกสักเท่าไหร่ นะก็เลยจำเป็นต้องจ่าย ไฟของการไฟฟ้าเนี่ยเข้า power supply ซะก่อนนะครับออกจาก power supply เนี่ยก็เข้า inverter นะครับไฟที่ออกจาก inverter ก็เอาไปใช้งานนะครับแนวทางก็มีประมาณนี้นะครับแต่รายละเอียดมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและต้องเข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับตัดเข้าภาคทฤษฎี บนหน้ากระดาษกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วจะได้เข้าใจกันอย่างถ่องแท้จะได้เวลาไปใช้งานนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้เข้าสู่ภาคทฤษฎีกันสักนิดนึงนะครับก็เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือพวกตระกูลโมดูลนะครับต่ำตัดสูงตัดนะครับอ่าต่ำตัดสูงต่ออะไรอย่างนี้นะครับโมดูลตัวนี้ก็มีขายใน Lazada Shopee ทั่วไปนะครับนะเราใช้โมดูลตัวไหนก็ได้นะครับที่มันจะมาสั่งงานเมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับแนวทางก็คือนะครับถ้าอ่าอ่าถ้าระบบทั่วไปเลยนะครับใช้ power supply ทั่วไปมาจ่ายได้นะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอย่างแรกๆเลยก็คือกำลังวัตต์นะครับนะสมมุติว่า Inverter เราเนี่ยนะ ห้าพัน วัตต์นะครับ อขออนุญาตนะครับถนัดซ้ายอาจจะบังนิดหนึ่งนะครับ อ่า อ่า Inverter เรา ห้าพัน วัตต์นะครับ power supply เรานะครับมันก็ต้องใกล้เคียงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอ่า Inverter ห้าพัน วัตต์จะใช้ power supply สักพันนะครับ ถึง สองพัน วัตต์นะครับมันอาจจะหาได้ง่ายนะครับสมมุติ power supply เราแค่ พันสอง พันถึง สองพัน วัตต์เนี่ยแต่ Inverter เรา ห้าพัน วัตต์ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ในตอนที่เราดึงโหลดเยอะๆนะครับนะถ้าใช้งานต่อเนื่องสมมุติว่าโหลด peak ๆเลย สามพัน วัตต์นะครับ เห็นไหมถ้าโหลดเรา สามพัน วัตต์ถามว่า power อ่า inverter จ่ายได้ไหมนะครับ inverter รับได้แต่ power supply ที่เราจ่ายให้ inverter มันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อ power supply เราไม่พออ่าไฟกำลังไฟ ดี ซี ตรงนี้มันก็จะตกทำให้ inverter ไม่สามารถทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำนะครับ power supply ตัวนี้มันก็ต้อง cover load ที่เราจะใช้ด้วยถ้าเราใช้โหลดเยอะ power supply เราต้องเยอะตามนะครับถ้าเราใช้โหลด สามพัน วัตต์ power supply นะครับมันก็ต้อง สามพัน วัตต์ด้วยหรือว่า สามพัน วัตต์ขึ้นไปนะครับมันถึงจะ cover กันนะครับอ่าโอเคก็เคลียร์เรื่อง power supply นะครับทีนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือว่าอ่าแล้วแล้วเรานะครับจะจ่ายให้ตรงๆเลยได้ไหมนะครับอ่าจ่ายให้ตรงๆเลยมันมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น เราตั้งให้อ่ายกตัวอย่างเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเราตั้งให้ระบบเราต่ำตัดที่ นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ สมมุติว่าเราตั้งต่ำตัดที่ สี่สิบแปด นะครับเราจะให้ power supply เนี่ยนะครับทำงานตอน สี่สิบแปด โวลต์นะครับเมื่อมันต่ำตัดนะครับบอร์ดพวกนี้ก็จะสั่ง power supply ทำงานนะครับทีนี้นะครับโวลต์ของ power supply เนี่ยนะครับ นะครับ โวลต์ของ power supply เราจะตั้งเท่าไหร่นะครับถึงจะไม่มีผลนะครับถามว่าทำไมต้องอ่าคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้า power supply เราตั้งไม่ match กันกับแรงดันแบตเตอรี่นะครับสมมุติว่า power supply เราอาอยากให้ inverter ทำงานเบาๆหน่อยนะครับ inverter อ่า power supply จ่ายไป ห้าสิบ โวลต์นะครับยกตัวอย่างนะนะครับเมื่อแบตต่ำนะครับนะครับถึงระดับ สี่สิบแปด โวลต์เมื่อไหร่ power supply ทำงานแต่จ่ายออกมาที่ ห้าสิบ โวลต์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับไอกระแสตรงนี้ฟืบมันก็จะย้อนไปชาร์จ แบตเตอรี่นะครับนะ power supply มันจะย้อนไปชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับบางทีนะครับเราไม่อยากให้มันชาร์จนะครับเนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะกระแสของ power supply เราจะไปจ่ายโหลดแต่มันต้องแบ่งกระแสไปชาร์จลงแบตด้วยมันก็ดึงกัน power supply ก็จะทำงานหนักแล้วอีกอย่างก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการจ่ายโหลดนะครับอ่าเทคนิคก็คือนะครับ ให้เราตั้ง power supply เนี่ยให้เท่ากับแรงดันแบตนะครับอ่าง่ายๆก็คือนะครับ low cut นะ สมมุติเราตั้ง low cut หรือว่าต่ำตัดเนี่ยไว้ที่ สี่สิบ บางคนดึงลึกนะครับ สี่สิบเจ็ด โวลต์ ตั้งต่ำตัดไว้ สี่สิบเจ็ด นะครับ เราจะตั้ง power supply เราตั้งโวลต์นะครับ ส่วนมากมันก็ตั้งโวลต์ได้นะครับ ตั้งโวลต์ไว้ที่เท่ากันเลยกับ ระดับต่ำตัดก็คือ สี่สิบเจ็ด โวลต์ นะครับ ตั้งไว้เท่ากันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อระดับแบตเตอรี่ถึงระดับต่ำตัดที่ สี่สิบเจ็ด โวลต์ บอร์ดตัวนี้สั่งให้ power supply ทำงาน ไอแรงดัน สี่สิบเจ็ด โวลต์ตัวนี้มันจะเท่ากันกับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับนะ มันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นกระแสจะไม่ไหลนะครับ power supply มันก็แค่เลี้ยงแบตไว้ไม่ให้ต่ำไปกว่านี้แล้ว แต่มันจะไม่ชาร์จลงนะครับ เพราะว่าแรงดันมันเท่ากันนะครับ แต่ทีนี้นะครับระดับแรงดัน สี่สิบเจ็ด โวลต์เนี่ยมันก็เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อการจ่ายให้นะครับ Inverter เนี่ยนะครับ นะ power supply สี่สิบเจ็ด โวลต์ตรงนี้นะครับ มันก็เพียงพอที่จะจ่ายให้ inverter inverter ก็ทำงานได้ต่อไป โดยที่ไม่ต้องสลับไปเป็นไฟบ้านโดยตรง โดยดึงไฟจาก power supply ตัวนี้นะครับ ซึ่ง power supply ถ้ามีระบบ พี เอฟ ซี นะครับ ถ้ามีระบบ พี เอฟ ซี ด้วยยิ่งดีใหญ่นะครับ เมื่อไฟตกเหมือนเหมือนในตัวอย่างที่บ้านผมเนี่ยนะครับ ถ้าไฟตกแต่ power supply ถ้ามีระบบ พี เอฟ ซี เนี่ยมันจะยังรักษาระดับแรงดันของมันได้ ที่เราตั้งไว้ก็คือ สี่สิบเจ็ด โวลต์ เพราะฉะนั้น power supply ตัวนี้ก็จะจ่ายไฟแทนแบตเตอรี่ โดยที่ไม่ต้องชาร์จ หรือว่าเราจะตั้งให้ชาร์จก็ได้นะครับ เราก็ตั้งแรงดันตรงนี้เพิ่มขึ้น แรงดันตรงนี้มันก็จะกลับไปชาร์จแบตด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันชาร์จ เราก็ตั้งให้มันเท่ากันกับระดับต่ำตัดของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับในการใช้งานนะครับนะถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็ลองกอคลิปย้อนกลับไปฟังอีกทีนึงนะครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามไปใต้คลิปได้อ่ะทีนี้ถ้าระบบที่แนะนำล่ะนะครับ ระบบที่ แรงดันที่แนะนำก็คือนะครับ ต่ำตัดที่ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ต่ำตัดที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ power supply on ที่ สี่ สิบแปด โวลต์เท่ากัน นะครับนะ เมื่อระดับต่ำตัดปึ้งนะครับ โมดูลสั่ง power supply ทำงานปึ้งนะครับ ไอ้ power supply ตัวเนี้ย มันก็จะประคองแรงดันแบตไว้ไม่ให้มันต่ำกว่านี้ แต่ไม่ไม่มีการดึงกระแสไม่มีการชาร์จ เนื่องจากว่าแรงดันมันเท่ากันนะครับ แล้วแรงดันจาก power supply ตัวนี้ก็จะมุ่งเข้าสู่ Inverter นั่นเองนะครับ Inverter เราก็ไปใช้งานนะครับแบบนี้นะครับมันจะไม่มีการตัดต่อเลยนะครับมันจะไม่มีการตัดต่อเราก็ใช้ไฟจาก Inverter ตัวนี้ตรงๆได้เลยนะครับโดยเฉพาะระบบระบบที่เป็นระบบ Inverter ประกอบเองบอร์ดจีนทั้งหลายนะครับหรือว่า Inverter หม้อแปลงนะครับบางทีมันตัดแล้วมันดูน่ากลัวโดยเฉพาะ Inverter ไฮบริดหม้อแปลงสำเร็จรูปนะครับบางทีมันมีการกระเพื่อมของแรงดันเยอะนะครับบางทีต่ำบางทีสูงมากนะครับถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดกรณีนั้นนะครับโดยเฉพาะระบบ ATS ตัดสลับบ่อยๆอาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดกรณีนั้นก็คือทำแบบนี้สิ่งที่เราต้องเพิ่มเข้ามาก็คือหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะถูกหน่อยนะครับโมดูลต่ำตัดสูงต่ออย่างที่สองก็คือ power supply อันนี้ตามงบได้เลยนะครับใครมีงบเยอะก็จัดกำลังวัตต์สูงๆใครมีงบไม่เยอะกำลังวัตต์ต่ำๆก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราใช้กำลังวัตต์ของ power supply ต่ำนะครับ โหลดที่เราใช้ก็ต้องใช้ต่ำลงมาด้วยนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาในส่วนของระบบนะครับ ทีนี้ ไหนๆก็ได้พูดแล้วนะครับคุยกันต่อเลยนะครับในส่วนของเครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์นะครับอันนี้เขาจะได้เปรียบหน่อยนึงนะครับ ไฮบริดนะ มองให้เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้มองให้เป็นไฮบริดนะครับนะมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะอ๋อลืมอีกช่องนึงนะครับ เอ ซี out นี่นะครับอันนี้มองให้เป็นไฮบริดนะครับเครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์นะครับตระกูล switching ทั้งหลายแหละนะครับไฮบริดไฮโวลต์นะผมเคยบอกแล้วมันจะรับไฟฝั่ง พี วี เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถึงสี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับบางทีห้าร้อยโวลต์ก็ได้ นะครับไฮบริดตระกูลไฮโวลต์จะเป็นแบบนี้นะครับไอ้พวกนี้นะครับเขาจะได้เปรียบนะครับได้เปรียบยังไงนะครับพวกนี้ดัดแปลงง่ายมากนะครับก็คือเอา เอ ซี ไฟบ้านนะครับโดยปกติแล้วนะครับอ่าโดยปกติแล้ว เอ ซี ไฟบ้านเนี่ยนะครับเราก็จะเอาเข้าฝั่ง เอ ซี in นะครับนะของการไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตวาดเสาไฟฟ้าก่อน อ่าอันนี้ให้มองว่าเป็นเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยการไฟฟ้าเราก็จะเข้าเอาเอาเข้า เอ ซี in นะครับอ่าแล้วจากนั้น output นะครับเนี่ย output เราก็เอาไปใช้งานนะครับ เนี่ย output เราเอาไปใช้งาน มีแบตเตอรี่มีแผงนะครับตกกลางคืนนะครับอ่าตกกลางคืนไฟแผงหมดนะครับไฟแบตก็ยังมีพอเหลืออ่าพอเหลือเหลือพอใช้งานอยู่นะครับทีนี้ใช้งานไปสักพักนะครับมันอาจจะไม่เพียงพอถ้าบ้านใครไม่อ่างบหนามากๆนะครับแบตเยอะนะครับสมมุติว่า บ้านคนงบไม่สูงมากงบกลางๆนะครับแบตน้อยใช้งานไม่เพียงพอนะครับเมื่อใช้งานไประระดับแบตต่ำเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นนะครับระบบ ATS เหมือนเดิมเลยนะครับ ระบบ ATS ใน Inverter จะสลับไปใช้ฝั่ง เอ ซี ของการไฟฟ้าทันที มันจะเกิดการสลับไฟกระเพื่อมนะครับกดสลับปุ๊บนะครับ มันจะเกิดบางทีมันจะกระพริบหน่อยนึงนะครับ มันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่บางทีมีผลต่อจิตใจสำหรับบางคนนะครับ ทีนี้เมื่อมันสลับไปนะครับ ระบบไฮบริดเนี่ยนะครับ เมื่อสลับไปใช้การไฟฟ้าแล้วนะครับหนึ่งแหละมีการกระเพื่อมมีการสลับสองนะครับ เครื่องไฮบริดต่อให้เครื่องละเท่าไหร่นะครับ หลายหมื่นเท่าที่ผมดูมาณปัจจุบันที่ผ่านมือมา มันจะไม่ได้อัพไฟให้เรานะครับ เอ ซี input เข้าเท่าไหร่นะครับ output มันก็ออกเท่านั้นก็คือมันได้มันไม่ได้ stabilizer ให้เราเลย มันไม่ได้ boost ให้เราเลยนะครับ เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับ นี่แหละคือปัญหา ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องไฟตกนะครับ และก็ไม่มีปัญหาเรื่อง ATS สลับก็ใช้แบบนี้ไปไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครอ่าอยากจะ advance ขึ้นหน่อยนะครับอ่าอยากจะให้ไฟเสถียรเสถียรและก็ไม่อยากให้มาสลับมีวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับในการใช้งานแล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบนะครับอ่านั่นก็คือนี่นะครับชื่อนี้มาอีกแล้วนะครับ มาทีไรเป็นปัญหาทุกที กิดกู กิดกูมาแล้วนะครับ กิดกูนี่ฟืบนี่ output ของกิดกู โอ ยู ที นะครับ in หนึ่ง นะครับ ระบบกิดกูนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ มีเข้าสองช่องทางออกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางที่ output ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเข้าฝั่ง พี วี นะครับ input ช่องที่หนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับ รับมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะ รับมาจากแผงโซลาร์เซลล์ input ชุดที่สองนี่ดึงการไฟฟ้าเข้ามาเลย ปากกา สมัยเรียนไม่เคยหมึกหมดเลยนะครับ แม่ ปากกานะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะนะครับ อันนี้นะครับวงจรกิจกูก็คือว่าช่องที่หนึ่งเรารับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะทำงานในตอนกลางวันนะครับทีนี้ ในตอนกลางคืนนะครับอย่างที่บอกเมื่อแบตอ่อนมันจะพยายามจะสลับนะครับแต่ถ้าเรามีกิจกูนะครับเราใช้โมดูลต่ำตัดหรือว่าสูงตัดตัวนี้ก็ได้นะครับมาสั่งระบบรีเลย์กันอีกทีนึงนะครับหรือว่าใช้ solid state ก็ได้นะครับใช้โมดูลต่ำตัดสูงต่ออ่าต่ำตัดสูงต่อพูดผิดอยู่เรื่อยนะครับต่ำตัดสูงต่อเนี่ยนะครับรับไฟอ่าตรวจสอบไฟจากแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะครับสั่งให้ อ่า solid state หรือว่ารีเลย์ตรงนี้นะครับต่อไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาผ่านกิจกูแล้วก็ output กิจกูก็ไปเข้าฝั่ง พี วี มันก็จะเปรียบเสมือนว่าฝั่ง พี วี เนี่ยนะครับรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มามันก็จะผลิตเป็นสองร้อยยี่สิบออกมาให้เราใช้นั่นเอง นะครับ นะมันก็จะผลิต สองร้อยยี่สิบ ออกมาให้เราใช้นะครับมันแตกต่างกันยังไงเข้าช่องนี้กับเข้าช่องนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแตกต่างนะครับถ้าเข้าช่องนี้เนี่ยนะครับมันจะผ่าน เอ็ม พี พี ที Booster บอร์ด boost ที่อยู่ด้านในนะครับมันจะเป็น Boost Buck Converter รักษาระดับแรงดันคงที่นะครับเข้ามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอให้อยู่ใน range นี้มันจะ boost ไฟขึ้นประมาณ สี่ร้อย โวลต์แล้วก็ผ่านวงจรต่างๆนานา output ออกมาเป็น output สองร้อยยี่สิบ โวลต์มันจะไม่เป็นการบายพาสมันจะเป็นการผ่านวงจรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนลักษณะที่ว่า ATS ไม่ต้องสลับไปใช้การไฟฟ้าแล้วตรงนี้ไม่ต่อนะ ลืมบอกนะครับถ้าเราต่อมาจุดนี้แล้วจุดนี้ไม่ต้องต่อนะครับเพราะว่าเราเอาเข้าฝั่ง พี วี นั่นเองนะครับ ATS ไม่ต้องสลับเพราะเราใช้ฝั่ง พี วี อีกอย่างหนึ่งต่อให้ไฟตกสักเท่าไหร่นะครับเมื่อมันผ่าน grid glue มันผ่าน bridge rectifier ออกมานะครับ เอ ซี เข้า สองร้อยยี่สิบ rectify ออกมาประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์ ดี ซี เห็นไหมมันอยู่ใน range ไหมนะครับ range เขาบอกว่ารับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเรา bridge rectifier ออกมาแล้วมันอยู่ใน range นะครับมันอยู่ใน range ที่มันรับได้ดีเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถ bridge ผ่านกระบวนการต่างๆผ่านออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ ให้เราใช้งานได้นั่นเองนะครับ นะทีนี้มันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับนะและวิธีใช้งานมันก็ไม่เชิงกับข้อเสียอาจจะเป็นข้อจำกัดนะครับในเมื่อเราเอาเข้าฝั่ง พี วี นะครับบอร์ด พี วี ก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับอ่า พี วี เนี่ยอ่าอ่าก็แนะนำให้ใช้งานก็สักครึ่งๆนะครับอย่างเครื่อง ห้าพันห้าร้อย วัตต์อาจจะใช้สัก สามพัน วัตต์หรือไม่เกิน สามพันห้าร้อย วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราใช้โหลดจากฝั่ง พี วี โดยตรงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือบอร์ด grid glue บอร์ด grid glue ไดโอดต้องทนกระแสได้นะครับนะต้องมีคุณภาพนิดนึงไดโอด bridge นะครับถ้าเป็นไปได้ ห้าสิบ แอมป์เบิ้ลสองขนานสองตัวไปเลยนะครับสำหรับฝั่ง เอ ซี Input นะครับนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราต่อแบบนี้มี เอ ซี การไฟฟ้าเข้าผสมเนี่ยนะครับฝั่ง Output นะครับ เอ็น แอล ของ Output ของ Inverter เนี่ยนะครับ Inverter Hybrid เนี่ย Output ของมันมันจะมี เอ็น แอล เราไม่ต้องเอา N ไปลงกาวนะครับเราต่อสายกาวปกติ N ไม่ต้องเอาไปลงกาวนะของ Inverter นะครับถ้ามี เอ ซี ผสม N ไม่ต้องเอาไปลงกาวเดี๋ยวมีปัญหานะครับนะหลักการใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับนะส่วนใครไม่ชอบ grid glue นะครับแล้วเห็นว่ามันอันตรายนะครับก็ต่อใช้งานแบบเดิมๆทั่วไปก็ได้นะครับส่วนใครรู้จัก grid glue อยู่แล้วนะครับรู้จักสรรพคุณรู้จักวิธีใช้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ได้ช็อตกันง่ายๆสักขนาดนั้นนะครับนะถ้าไม่ เล่นแผงไปทำนู่นทำนี่ของมันนะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี้ใช้งานได้นะครับทำแล้วนะแล้วก็เห็นมีคนทำแล้วด้วยนะครับหลักการนี้ใช้งานได้นะครับแทนที่จะเข้าฝั่ง เอ ซี Input เรามาเข้าผ่านบอร์ดกิจกูแล้วก็ผสมกันเข้าฝั่ง พี วี แทนนะครับมันจะรักษาระดับแรงดันคงที่ให้เราเสมอย้ำอีกทีวิธีนี้ทำได้เฉพาะ Inverter Hybrid ระบบ High Volt ก็ตระกูลฟ้าขาว SOROTEC ทั้งหลายแหละนะครับที่มันรับ range ฝั่ง พี วี ได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อยโวลต์แบบนี้จะใช้งานได้นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ยาวเลยนะครับ อ่าโอเคหากมีคำถามจุดไหนไม่เข้าใจนะครับหรือว่าเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยผมอธิบายตามหลักตามความเข้าใจของผมเองไม่ได้มีหลักการฟิสิกส์ใดๆมา สนับสนุนหรือว่าทางวิชาการเลยนะครับไม่ได้จบสูงนะครับเป็นแค่ช่างบ้านนอกธรรมดาเพราะฉะนั้นหลักการที่กล่าวถึงนะครับหากมีอันไหนผิดพลาดหรือว่าเนื้อหาไม่ครบยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสงสัยตรงไหนย้ำอีกทีสงสัยตรงไหนอยากรู้ตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะมาตอบอันไหนที่ผมไม่รู้แล้วมันสำคัญผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับผมโอเคก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ